วันนี้อยู่กันนะคะในฝั่งของรามคำแหงหรือว่าบางกะปินั่นเองค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมโครงการที่นี่เลยค่ะ The Inspire Place ABAC พระราม 9 โครงการที่นี่นะคะเขาตั้งอยู่ที่หัวหมากบางกะปิค่ะ อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็ติดกับมหาวิทยาลัย ABAC อีกด้วย ที่สำคัญนะคะ นอกจากทำเลที่นี่ที่ดีแล้วนะคะคุณผู้ชม ห้องที่เราจะพาไปชมกันค่ะ เหมาะสำหรับใครที่มีงบประมาณจำกัดนะคะ จะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าวัยทำงานที่ทำงานในอยู่ทำเลนี้นะคะ แนะนำเลย เพราะว่าที่นี่เราขายตามสภาพนะคะ สามารถซื้อไว้เพื่อรีโนเวทอยู่อาศัยก็คุ้มค่าแน่นอน หรือว่านักลงทุนค่ะ ก็ซื้อไว้รีโนเวทเพื่อปล่อยขายก็คุ้มเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าห้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ พามาชมภายในห้องกันค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 28.7 ตารางเมตรด้วยกัน มีขนาด 1 ห้องนอนและก็ 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องนี้เราขายตามสภาพนะคะ เขาก็จะมี built-in furniture ของเดิมไว้บางส่วนอยู่แล้ว สามารถซื้อไว้เพื่อการลงทุนค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้ห้องนี้นะคะ ไปรีโนเวทไว้อยู่อาศัยก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการอินสไปร์เพลสพระราม 9 โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนรามคำแหงประมาณ 5.6 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ขับตรงต่อไปอีกประมาณ 1.6 กิโลเมตร เลี้ยวขวาไปทางซอยรามคำแหง 24 ขับตรงต่อไป 2.2 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของ JAM ค่ะ ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และก็ TikTok และอย่าลืมดาวน์โหลดบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันที่เรารวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกอีกมากมายเลย อยากจะชมบ้านนะคะ หรือว่าคอนโดมิเนียมทำเลไหนงบประมาณเท่าไหร่ สามารถดาวน์โหลดและคลิกเข้าไปชมได้ ที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมสามารถนัดหมายเข้าไปชมสถานที่จริงได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ